สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เมืองลุงนะอยู่ที่ถนนเส้นกลางเส้นหน้าโรงพยาบาลพัทลุงอ่ะกำลังจะมุ่งหน้าไป แยกโคลิเซียม สถานีรถไฟเนาะวันนี้เราจะพาไปหาอะไรกินกันเจ้านั้นเดี๋ยวไปแลกกันว่าเราจะได้อะไรกินกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแยกโคลิเซียมนะ เดี๋ยวเราจะตรงไปเลยค่ะ ร้านก็จะอยู่เลยโคลิเซียมไปนิดนึงประมาณกี่ร้อยเมตร200 เมตรได้
เลยห้างโคลิเซียมฝ่ายทางฝั่งซ้ายมือจะมีศาลเจ้าเนี่ยซ้ายมือจะมีศาลเจ้า
อันนี้โคลิเซียม
ใช่ไหมศาลเจ้าพอเลยศาลเจ้านี่ก็หาที่จอดทางฝั่งซ้ายมือจะเลยวันนี้ขายปะวะ
ใช่ เปิดใช่ไหมเดี๋ยวเปิดอยู่นะแสงไฟนั่นน่ะใช่ไหมเปิดไหม เปิด นี่นะทุกคนเราก็มาถึงร้านแล้ว ตรงกันข้ามกับโลตัสร้านจะเป็นร้านริมถนนเลย ร้านริมถนนเลยจ้ะ
ที่เขาเรียกว่าคนพื้นที่เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวป้าจอยเจ๊หญิงเนี่ยรุ่น2แล้วจะขายตั้งแต่กี่โมงเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขาก็ได้
ใกล้ตั้งแต่ป่าใดคะ
ใกล้ ออกมาตี 5แต่ว่าได้ใกล้ติ๋ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านาทีเดียนจากอยู่ติ๋ว
เริ่มใกล้ตั้ง อ๋อเริ่มใกล้ตั้งแต่สิวค่ะปิดเที่ยงคืนเลยร้านนี้เจ้ายาวไปเลยเอาเส้นเรื่องเอง
ค่ะ
หมูรวมทุกอย่าง
รวมหมูนะ
พิเศษจ้ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
รวมหมูใช่ไหมไม่เอา
รวม
จ้ะ
ไก่เนาะ
รวมหมูไม่เอาไก่พิเศษจ้ะ
รวมหมูพิเศษค่ะ ถ้วยหนึ่งนะ
ค่ะของพี่ผู้ชายสั่งเรียกพี่สั่งเลย
ของพี่เอาอะไรดีคะ
เอาเส้นหมี่ขาว
หมี่ขาวค่ะ
นั่งตัวไหน
อันนี้เจ๊หญิงนะครับเจ๊หญิง
รวมหมูด้วยไหมรวมทุกอย่าง รวมหมู ของพี่เอาเป็นน้ำนะคะ
นี่มาแล้วนะทุกคน เจ๊กเดียวสั่งเป็น มีเรื่องแห้ง เขาจะมีน้ำซุปมาแบบนี้เลยชามเยอะๆเลย จึงกะของลุงสั่งเป็นอะไร
สั่งเป็นหมี่น้ำแห้งหมี่น้ำแห้ง
เส้นหมี่นะเส้นหมี่ขาว
คือ เส้นหมี่ขาว ตัวนี้ก็ เจ๊หญิงตะกี้เท่าที่สอบถามก็ จะขายประมาณนี่แหละ 5:30 6 โมง
พร้อมเต็มที่ก็ประมาณ6 โมง
ประมาณ6 โมง
น้ำซุปกำลังแบบ ได้ที่อ่ะม้วนได้ที่
อันนี้ก็ ที่อยากแนะนำเพราะว่ามันเป็นร้านโลคอลกับคนในพื้นที่กินแต่ว่าถ้าเกิดเรามาค่ำกว่านี้เนี่ยจะไม่มีที่นั่งนะ ที่
อยู่ริมนั่นเลยทุกคน
เนี่ยสังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นแห้ง
ดูนะ เดี๋ยวกุ๊กก่อน
เนี่ยเขาก็จะแยกน้ำซุปมาให้ แล้วก็จะมีเล้งมาให้ และที่สำคัญเนี่ยตักเล้งให้ดูนะ
เดี๋ยวนี่ อันปิ๊กๆวันนี้เลย
แบบ
จานใหญ่อย่างนี้เลย
เนี่ยนะโทษนะใช้มือ
เนี่ย ให้กำลังปรุงอยู่เดี๋ยวจะชิมให้ดู แม่งไม่ยังไม่ได้อันนี้
คือ เนื้อเนี่ยจะนุ่มมากเลยอันนี้เรากินกันมานี่
เดี๋ยวกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวจะชิมให้ดู
นานแล้วนะ
แต่เรามาไล่คนแล้วซึ่งก็เราก็อยากแนะนำร้านนี้เนาะ เป็นน้ำข้นๆเนาะเป็นน้ำข้น
น้ำข้นตัวนี้จะถือว่าเป็นน้ำข้นเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
เป็นน้ำแบบ น้ำซุปก็จะข้นๆน้อยๆซึ่ง
อือฮึ
ก็จะมีไอ้นี่อะเครื่องปรุง เป็นน้ำพริกเผาเนาะ เป็นน้ำพริกเผาเลยใส่นิดเดียวพอนะผมมันจะแป๊บ
เอาช้อนกับตะเกียบให้หน่อย
เดี๋ยวให้ลุงก่อน เดี๋ยวนะเราชิมก่อนนะลุงนะ เอาเดี๋ยว หนูชิมก่อน เอานี่ตะเกียบจ้าเดี๋ยวหนูชิมก่อนนะเดี๋ยวลุง เดี๋ยวจะชิมน้ำซุปก่อนนะคะ นี่ ก่อน น้ำซุปก็จะหวานเข้มข้น
คือเอาง่ายๆเลยนะถ้าตามสไตล์เราเนี่ย ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนะโดยส่วนตัวเนี่ยจะไม่ปรุง คือจะกินก่อน แต่ถ้ามันโอเคนะก็จะไม่ปรุงเลยเพราะถือว่าแบบเขาทำมาดีอยู่แล้วไง
อืม
แล้วก็มากินทุกครั้งอ่ะ
อัน เออ
ก็ไม่เคยเหลือนะน้ำซุป
เจ็บ แค่นี้เจ็บอุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไม่เคยน้ำซุปนี่ไม่เคยเหลือเลยนะแต่ถ้าเกิดใครชอบรสชาติจัดจ้านเป็นสไตล์ของตัวเองก็ พริกเผาอ่ะเผ็ดมากพริกกะเหรี่ยงเลยล่ะพูดง่ายๆ
อืม อืม เนี่ยน้ำซุปก็จะแบบนัวมากเลย
อืมหวานเนี่ย
ซึ่งเนี่ยดูนะหมูแดง
คือพูดง่ายๆเลยว่าแบบ คือเรามากินนี่มัน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่3 ปีเนาะ เราจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งนะ
อืม อืมสายกลางมาก
มาทุกครั้ง รสชาติไม่เคยเปลี่ยนและที่สำคัญเนี่ย คือกินแล้วคอไม่แห้ง
รู้สึกมา
ไม่แห้งอ่ะคอไม่ปวดคอไม่แห้ง ก็ถือว่าเขาหวานจาก น้ำต้มกระดูกหมูจริงๆเลยนะ
จะเป็นแบบเส้นเรื่องที่นี่ก็จะเป็นเส้นเรื่องต่างใต้นะ มันจะไม่เหมือนเส้นเรื่องของภูเก็ต
มันต่างกันยังไง
เอ่อมันจะ
อธิบายให้คนดูนะระหว่างบะหมี่กับเส้นเหลืองที่เนี่ยอ่ะ
เส้นเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะพูดกำลังจะพูด ไอตัวเส้นเรื่องของต่างใต้ก็จะเป็นเส้นกลมๆซึ่งก็จะ
อืม
นึบๆมีความนึบแต่ในเส้นน่ะแต่ถ้าเป็นบะหมี่อะมันจะอีกรสชาติหนึ่ง
อืม แล้วเวลาสั่งเนี่ยให้สั่งยังไงเพราะทีแรกอะตอนมาอยู่แรกๆนี่เป็นมีปัญหากับการสั่งเส้นหมี่บะหมี่กับเส้นหมี่เหลืองมาก
ไม่บางร้านก็จะไม่มีอ่ะบางร้าน
อืม
อย่างร้านเนี้ยเขาจะไม่มีบะหมี่นะบะหมี่ต่างๆ
เขาจะมีแต่เส้นเหลือง
เขาจะมีแต่เส้นเรื่อง
อ่า
เส้นเรื่องของคนใต้อ่ะ ซึ่งแต่ว่าบางร้านมันก็จะมีบะหมี่เหมือนกันก็ต้องสั่งว่าถ้าบะหมี่ก็ต้องบอกว่าบะหมี่ถ้าเส้นเรื่องตายก็เป็นหมี่เหลือง
อืม
หมี่เหลืองแม่นก็เส้นเหลือง
อืม
แต่ถ้าแบบสั่งหมี่เหลืองเฉยๆก็จะได้เส้นนี้มา ไม่ใช่บะหมี่นะ
ที่นี่เขาจะหยุดวันไหนนะวันอาทิตย์ไหม
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะที่นี่จะปิดวันอาทิตย์
ดังก็จะอยู่อย่างนั้นนี่เป็นหมูแดง อร่อย กินต้อง ซัดน้ำมากัน ไม่ชอบกินแห้งเพราะว่าก็มีน้ำซุปมาให้กันไง มันแยกถ้วยกันอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งก็แล้วจะแบบกินน้ำก็คือมาถ้วยเดียวกัน
อืม อืม
มันชอบต้องถ้วยบอกว่า เป็นไงของลุง
ก็เหมือนเดิมก็ อย่างที่บอกอ่ะไม่ เอาเราอาจจะเอาส่วนตัวเราเป็นที่ตั้งนะ3 ปีเราว่ารสชาติไม่เปลี่ยน
เหมือนเดิม
น้ำซุปอร่อยมากอ่ะจริงๆนะ
น้ำซุปอร่อยมาก ก็มีอย่างอื่นกันนะมีข้าวหมูแดง
บอกเลยว่า
มีข้าว
บอกเลยว่า ถ้ารสชาติแบบเนี้ย ปริมาณแบบเนี้ย ถ้าอยู่กรุงเทพนะ ต้องมีอะไร70-80นะ
อันนี้ต่อได้
ต้องมี 70-80 นะถ้าที่ตะเวนกินมานะ
อันนี้ต่อได้ทุกคนคิดว่า อันนี้ต่อได้ทุกคนว่า เท่าไหร่บอกราคาดิ
เดี๋ยวลองเช็คบิลดูก็ได้
อันนี้ไม่มีอะไรนะเหรอ แคบหมู
อืม
เห็นไหม
อืม
ไม่ใช่มีแคบหมู แคบหมูกัน มันก็ว่าเขา
เออไอ้นี่เว้ย
ทอดกับฟืนนะ
บางวันมีไส้ตันมาให้ด้วยนะ
เออวันนี้
ใช่ไหมมีไหมวันนี้มีไหม
เป็นไส้อ่อน
บางวันมีไส้ตันมาเออไส้อ่อน
ไส้อ่อนไม่ใช่ไส้ตัน
เออ
นี่ปกติก็ต้องมีนะเดี๋ยวนะ
มีไหม
อ๋อวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นหมูเด้ง น่าจะมีไส้ไม่มีไส้
อืม
ปกติจะมีไส้อ่อนนี่เราสั่งรวมทุกอย่างไง
เนี่ย
อืม
คือแบบ มัน
อืม
คือมันเปื่อยมากอ่ะไม่รู้เห็นแบบเปื่อยแบบเนี่ยเลาะ เลาะออกมาง่ายๆเลย
อืมร้อน อันนี้ หัวปากการู้จักไหม
อืม
หัวไชเท้าอ่ะที่นี่เขาเรียกหัวปากกา อร่อยมากอืม
เดี๋ยว เห็นทรงดีๆแบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูนางท่ากระดู
อืม
<laughs> สภาพ
ใช่ไหม ก็ต้องกินให้อร่อยเลย
เออจริงๆนะ
เออ
มันมีเรื่องที่มันไม่เข้าใจ อยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า เวลาคนไทยกินเนี่ย คือแบบเรามีความสุขกับการกินเนี่ย
อืม
การดูดเส้นแล้วมันมีเสียงเนี่ยกลับถูกมองว่า ไม่มีมารยาทในการกิน กลับกัน ในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเนี่ย ถ้าการให้เกียรติร้านการให้เกียรติ เชฟ ใช่ไหมหรือกุ๊กเนี่ย การกินบะหมี่เนี่ยมันจะต้องมีเสียง
ทุบซับทุบซับมันเหรอ
ยิ่งดัง ยิ่งดังนี่ถือว่ายิ่งให้เกียรติแล้วก็บ่งบอกถึงว่า
เอออร่อย
เฮ้ยมันรสชาติที่คุณทำมาเนี่ยมัน ถูกปากเรามากเลยนะ มันก็กลับกันแต่เชื่อว่า ถ้าเป็น เจ้าของร้านราเมงหรือว่าอะไรรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ทัศนคติตรงนี้ น่าจะเปลี่ยนแล้วนะ
อืมไม่แน่ใจ
เปลี่ยนไหม
ไม่แน่ใจ
เปลี่ยนพี่ว่าเปลี่ยนว่ะถ้าเป็นคนรุ่นใหม่มา
ก็
ทำอ่ะเขาก็อยากได้แบบ อะไรที่สื่อว่าเขาทำออกมาแล้วมันถูกใจอ่ะมันไม่ได้แบบเป็น
อืม
คนรุ่นเก่าเหมือนแต่ก่อนไง
อืม เออ อร่อยมาก นี่ลูกชิ้น
อืม เป็นคนที่กินแล้วไม่ปรุงเพราะปรุงมันนี่มันจะเสีย รสชาติ ของเขาดีอยู่แล้ว
เขานี่ก็มีข้าวหมูแดง แล้วก็มีข้าวอะไรด้วยมีข้าวด้วย ใช่ไหม
แต่เราไม่เคยกินข้าวหมูแดงเราเป็นสายเส้น
ไม่เคยเราจะ ไม่หรอกคือพอมื้อเย็นแล้วเราไม่ค่อยกินข้าว ก็เลยมาจุกที่ก๋วยเตี๋ยว อืมทุกคน ถึงมีคำหนึ่ง ถึงจะสดน้ำ หวานมัน ได้แรงอก
นี่แหละง่ายๆเลยจำง่ายๆถ้ามาถนนเส้นกลางอ่ะ ห้างโคลิเซียมสี่แยกโคลิเซียมห้างโคลิเซียมจะอยู่ขวามือเลยมาไม่เกิน300 เมตรอยู่ซ้ายมือ แต่ว่า อาจจะหาที่ จอดรถยากนิดนึงนะ
อืม พอมันจะอยู่ริมนั้นเขาไม่ได้เป็นทีไม่ได้หนังร้านแบบนั้นนะเขาแบบ
อืม
เป็นตังโปนาของแก้วอะ ซัพพอร์ตตอนเย็น
การที่ กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เสิร์ฟมาพร้อมกับเล้งเนี่ย มันน่าจะมีตั้งแต่จังหวัดไหนลงมาของทางภาคใต้
อันนี้ไม่แน่ใจไม่มีความรู้เลยจริง
สุราษฎร์เราไม่เคยเห็นนะ
มีก็แล้วแต่ร้าน
มีไหมเป็นบางร้านใช่ไหม
แต่ส่วนใหญ่ก็แยกออกมานะ ถ้าเป็นแห้งอ่ะเขาจะแยกน้ำซุป
ไม่หมายถึงว่าเขาแถมมาให้
อ๋อ
เป็นหน้าตาแบบนี้คือแถมมาให้ในชามนะถ้าเป็นน้ำก็จะใส่มาแบบนี้ถ้าแห้งก็จะแยกมาแบบนี้แต่ถ้าพูดถึงกรุงเทพแบบมันไม่มีไง
อ่าอ่าอ่า เป็นบางร้านคือบางร้านอ่ะเขาจะเป็นอย่างนี้ คือไอ้เครื่องอ่ะเขาจะใส่โปะมาใน เส้นเลยแล้วก็น้ำซุปเปล่าๆไม่มีพวกเครื่องแต่อันเนี้ยคือ
อืม
เส้น เส้นแล้วก็เป็นหมูแดงอะไรก็จะอยู่บนเส้นเนาะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นพวกซุปก็จะใส่กระดูกใส่ ลูกชิ้น
อืม
มาอีกชามหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วแต่สไตล์ร้านใครมั้งคิดว่านะเพราะว่าบางร้านก็ไม่ได้แยกแบบนี้
อืม
เมื่อก่อนน่ะก็จะไม่เต้นเล่นเพราะว่า คนไม่จบคนไม่จบ คนไม่จบหยอกลอดกัน จึงหลังๆกัน คนก็ไม่ คนก็หยอกกลอดเยอะหยอกกลอดเป็น
อืม
ก็เลยใส่อันนี้มาให้กันเด้ง เนี่ย เมื่อก่อนนี่ ถ้าใช้มาแบบนี้กระตังคุมอยู่แบบนี้แหละ คือไม่สู้กินเพราะว่าเดี๋ยว เสียบุคลิก อะไรอยู่วันเพราะมันกลัวเสียบุคลิก ไงของร้อยไม่กินเบื่อ ใช่ไหม ของร้อย ไม่ต้องเครียดบุคลิก กดไปเลย แป๊บแต่ว่า
ในฐานะคนทำอาหาร <coughs> ในฐานะที่เราทำร้านอาหารเราเปิดร้านอาหาร ก็เห็นลูกค้ากินแบบเนี้ย
เออเราจะมีความสุขมาก
จริงๆนะ คนทำแบบมาเห็นเนี่ย
อืม
เขาก็ดีใจอ่ะ
อะไร
อย่างเช่นกันในเวลาเราแบบ
โดนพริกอะ
นะ
ใช่
ลูกค้ากินแบบ
กินไม่เลื่อน
น้ำต้มยำไม่เหลือเลยอย่างเงี้ย
กดดูจนมาโรงเลย
อะไรนะตะกี้พูดอะไรจนหมาร้องนะ
กรด
ครด ครดดูกจนหมาร้อง เคยได้ยินไหมคำครดดูกจนหมาร้อง
ก็จะ กรด
แต่ว่า
กรดนี่ปะนี้ คือ verb to ปะเนี่ยอืม
การคดดูกอ่ะคดดูกให้ดูหน่อย
อืม
<laughs>
หยอกกรด หยอกกรดคือ แทะเหรอเออแทะนั่นแหละ
อืม
verb to แทะอ่ะ
ถามพี่ได้ไงพี่ไม่รู้ว่าถ้าแปลเป็นกลางแล้วมันหมายความว่าอะไร
verb to แทะอ่ะแทะกระดูก ไอ้เล้งมันต้องแทะนะ ถ้าไม่แทะแทะแทะแล้ว ก็จะให้เรามาทำไม ไม่ต้องห่วงสวยแล้วคืนนี้แล้ว
อืม
ต้องห่วงสวย กินกินต่างที่ต้องกินได้ในงอก อืมอร่อย
แล้วคำว่าได้แรงอกอะแปลเป็นไทยว่า
แต่ ไปเร่งอกไก่ ไปไหวได้ว่า ได้แรงอกเลย
เอาเงี้ย
ได้แรงอกคือมันชื่นใจเหรอมันเลยคำว่าชื่นใจไปอีก
อืม
มันบอกว่าอะไรดีวะ มันเลยคำว่าชื่นใจอะ แบบได้แรงอกร่วงคือไปในอกอะเข้าใจไหม
อืม
อร่อยเลยเหรอ
อืม
ก็คือมัน ได้ใจอ่ะ อืม เพราะ เฉพาะคนใต้เท่านั้นที่เข้าใจ
อืมใช่ไหม คนอื่นจะรู้ได้ไงได้แรงอกได้แรงอก
ก็ไม่แรงว่ะร้อยจังวู้
คนอีสานเขาจะว่าไงอืมตรวจ
อะไรอ่ะ
มันคำว่าอะไรว่าคนอีสานเดี๋ยวนะนึกก่อนจำไม่ได้แล้ว
ร้อยจังวู้ก็ไม่ใช่ร้อยจังวู้เป็นคำเสลอ คือมันคนกลางมาเล่นคำว่าร้อยอะ
อืม
คือจะใช้คำว่าร้อยจังวู้แต่ว่าถ้าคนใต้แซ่บๆเล่นว่าร้อยตรงแบบ
อืม
ร้อยได้นังเหรอ
นี่เว้ย คนอีสาน เขาจะใช้คำว่าไข้แน่
หืม
<laughs> ไข้แน่
เหรอไม่เคยได้ยิน
ได้แรงอกเนี่ย ได้แรงอกเนี่ยถ้าเป็นคนอีสานไข้แน่
ทำไมมัน
อาการเดียวกัน
ซอ ฟต์จัง
มันจะซอฟได้ไง
มันไม่หนักแน่นเลย
ลองไปพูดร้านลาบแล้วด้านข้างมันนั่งแดกเหล้าเนี่ย
<laughs> ทำไมอะ
มันจะซอฟไหม
โดนจีนเหรอ
โดนตืบ <laughs> ไข้แน่ไข้แน่
จะแต้มจีน
กิน กินกินจนหมด ว้ายไข้แน่ <laughs> หมาสหบาทา
เหรอ อ๋อ แล้วมันอีกอย่างก็มีไก่ใช่ไหมเราจะสั่งรวมกับหมูกับไก่ก็ได้นะ
อืมเออมีไก่ต้ม
เออ ใช่เขามีไม่มีตีนไก่มีน่องไก่มี
เออตีนไก่น่องไก่นั่นแหละ
คือถ้าเราสั่งพิเศษเราอยากเราเสียดายเราอยากจะกินทั้งไก่ทั้งหมูอะ เราก็ผสมได้เลยทั้งหมูทั้งไก่ แต่นี่คือแบบ หมูก่อน
อืม ตอนเนี้ยอยู่ในช่วงหมาค้อน เส้นหมดละ ส่วนประกอบแบบอื่นในชามหมดละ คราวนี้เหลือแต่กระดูกละ ง่ายๆเพียงแค่คุณมีช้อนกับตะเกียบ มันนุ่มอ่ะมันแบบ โอ้เขาจะเรียกว่าอะไรวะ
มันเปื่อยมันเปื่อย
แยกตัว มันเปื่อยมันเปื่อยมันเปื่อย
ดูอันนี้ดิโอ้โห ดูทุกคน ไอ้ยา อืม อืม อร่อยมาก อันนี้ดูอ่อนติดน้อยๆเนาะ มาว่าดินนัวคำๆต้องมากินนะ เขาขายจนถึงเที่ยงคืนเลย ไปเที่ยงคืนแต่ว่าเสียงคืนแล้วไม่รู้กันแกเสียงคืนแล้วไม่รู้ยังคล่องเลยไหมนะ พอคนเยอะ
คือ พี่ว่า ตัวเส้นกับลูกชิ้นกับ ห <coughs> มูเด้งน่าจะมีแต่ว่าตัวเล้งเนี่ย ตัวเล้งน่าจะขาด ถ้าดึกนะ
นี่ หัวผักกาด อันนี้ลืมไปแล้วนะว่าเขาเรียกหัวผักกาด ตะกี้พี่ก็ถามเอาหัวผักกาดไหม เอาแต่ไม่รู้นึกไม่ออก
ส่วนมากเขาเรียกกันใช้เท้า
หัวใจเราก็เรียกหัวใจเรา แต่ก็เรียกหัวผักกาด เออ หัวผักกาดนะทุกคน หัวผักกาด100เลย ละลายในปากเลย มาชิม เสร็จแล้วอ่ะยังไม่เสร็จ
พี่เสร็จแล้ว
ฝากไปนั่งรางถ้าใครมาปัตลุง วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรกิน ร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ที่นี่เขาจะกดเสียงนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าคนชื่อนะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นภาษากลางก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก โอเค ครั้งหน้าเราจะพาไปกินที่ไหน ค่อยว่ากันอีกที ถ้าไปไหนกินร้อยๆเลยจะค่อยมาป้า
ไม่ถ้ามาที่นี่ถ้ามาพัทลุงเดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยว
จะมีอีกร้านหนึ่ง
ก็ ก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยแหละแต่ว่าก็คงจะคนละสไตล์ จะคนละสไตล์
แต่อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยแต่แบบอร่อยคนละสไตล์
ก็อร่อยคนละแบบ
โอเค
โอเคก็ฝากกันไว้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ป้าจอย ดำเนิน กิจการรุ่นที่2โดยเจ๊หญิง นะครับ ถนนเส้นกลางจังหวัดพัทลุงวันนี้ลากันไปก่อนเอ้าเดี๋ยวลืม
อืม
ราคา เดี๋ยวราคาเท่าไหร่จะได้บอกทางคนดู
โอ้โอเค
พี่
ชาม
ชามละ
ที่สั่งมาคือพิเศษ ชามละแค่60 บาทเอง ก็อย่างที่บอกไปถ้าอยู่กรุงเทพตัวนี้ต้องโดน80แน่นอนโอเคฝากกันไว้นะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพาไปกินอะไร เจอกันอีกทีบาย
บาย